เจ็มหาสมัยสูตรต่อปุริมันจ่กชิงซองราชทาตราโทปัสสะสติคันทพาภานางอธิบติมหาราชาจ้าศรีโสปุตตาปิตรศพหาโออินทานามาภะลาที่หมือนตัวเชิดหมืนตัวน้อนตัวยชิโนมโมธรมนาภิกรรมโพภิกุนางสมิจริงว่านางทักขีนันจ่ี่ิร้องราชาวิริมโหตปัสสาสติ ปันทานอธิปติมหาราชาเจสสิโสปุตตาปิตสภาพนอินทนามามหานาิติมันโตสติมันโตเนวันโตเจสสิโนโมทรมนาภิกกรรมุภิกขุนังสมิจิงวะนังปัจฉิมันจาติสั่งราชาวิรูปโคปุสาสติอาคันนงอธิปติมหาราชาเจสสิโส พุทธาภิตัสสะปะหาโวอินทนามามหาปลาอิติ์มันโตสติมันโตวันนั้นวันโตชสติโนโวทมานาภิกษุมงผิกุนังสมิติงว่นังอุตตรันจาริสังราชากุเวโรตัสสะสจิสนะขานังวัติปติมหาราชาจัชสิโสพุทธาภิตัสสะปะหาโวอินทนามามหาปลาอิติ์มันโตสติมันโตวันนั้นวันโตชสติโนโวทมานาภิกษุมงผิกุนังสมิติงว่นัง ภูริมะทีสังทัตตารัตโตทักขิเนนวิรุณโกปชิเมนวิรูปโภคุเวโรอุตระลังทิ่สรงจัตตารุติมหราชาสมันตาจตุโรทิ่สรงทัตถังระมานาอัตถังสุวะเนกาปราอุวัตเถเีทีสั้งมายาวิโนทาสาอาภูวันจะนิกาสตามายากุเทนตุวิเทนติวิภูจะวิภู ธรรมสโทจากันุขันธุนิขันธุจะปะนาโตโอปะมันโยจาท้เวสุโตธรรมาตลิจันทเนโนจันทโภนาโรราชาชนมสุโภอาคคุมัสสิโคเจวะจิมพิลุสุริยาวัชสาอิติจันเทจราชาโนอันตภาสาราชกีิโมทมนาภิกขมงพิกุณังสมมิติงวะนาง takuna-sabana na fasa na ka fi tsala zahantarcika kamfan ranta daga baya ka zahanta ya tafiya ya mutu na zatararra ta ja haku na kawai ya tasi na hira wannan mahanaku soba ka zamitin wannan yi na karace zaharanti จิพาทิชาปักคูวิสุทธะจักคูวิหายะสาเตหนัมชัปปัตตาจิตราสุปนนาอิติเตสะนามังอภยันตนานาคราชานมาสิสุปนนาตัวเคหมมะกาสิภุโตสันนะหานิหิวาจาหิอุปวะยันตานาคัสปนนา สาระมะคังสุพุทธังจิตาวชิระหัดเทนะสุสมุทังอสุราตาราตโรวะสะวัเซเตติมันโตยัสสิโนตาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคาซาเวปจิตติสุจิตติจัปมหาราโตนะมุจีสหสะตัญจั អរិទ្ធតានុសព្ភវេប្រោចនៈភៈសន្ធៃតវៈព្រលិងសេនងឡាភัทធនុបាកមងសមយោធានិភត្តន្តេភិក្ខុនំសមិព្ភិញំអពោចៈទេវៈពុទ្ធវេចៈទេវ โซมจะยะสสะสะหะเมตตาคูนากายิกาอาคูเทวายัสติโนทัสเตเตตัสตากายาสเพนานาตโตวนิโนจิติมันโตจิติมันโตนวันโตยัสติโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนางสุนิิงวานัเพินตุจเทวาสาวริจัตสัมมาจตุเวยามาตันตัสสุปานิสาเทวาจันทมาคูปูรักกิตา สุริยัตสุปะนิสาเทวังสุริยมาคูปุรักจิตานักขตานิปุรักิตวาอาคูมันทวะราหะกาอาสุนังวาสะโอเซโทนสกุปาคัปุรินทะโททัสิเตทัสทากายาเพีนานัตตว์นิโนอิติมันโตจุติมันโตนาวันโตยะสกิโน โมทมนาภิกขมงภิกขุนังตมิติงว่านังอาตาภูสหงคูเทวาฉลามคิสิขาลิวะอาริตกาจโรชาจะปุมาปุปะนิพาสิโนอรุณาสหงธรรมาจะอัปจุตตาจะอเนชกาสุรุยยะรุจิลาคูอาคูวาสวะเนสโนตาเสตตัสุทาคายาปเพนานัตตวันิโน ขิมันโตชิติมันโตวันหวันโตเจษฎสินโนมงอธรรมนาวิกาโมงขุนังถึงวันังสัมมานามหาสมานามานุสย์มานุสุตมะคิทาปุถุสกาคูอาคูปันโนปุถุสกาอัตตาคูหอรโยเทวาเยจจาโรหิตะวัสโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวาเจษฎสินโน สิเตสุธาคายัสเพนานัตตวันิโนที่มันโตชุดทิมันโตววันนวันตยะสสิโนโอทมานาพิการมงพิกุณนางส่วมิตริงว่านางสุขากรู้มาหาอรุณาอาคุวีกะบนาสาสหะโอทาคะคายาหาปามงคาอา สัตถะกายาสพีนานัตตวนิโนทิมันโตชติมันโตนาวันโตยสศสิโนหูตรมนาภิกษมงผิคนังขืนพิจิงว่านองเคียยาตุสิตายามากัสตะกาชาวยาสิโนส้ำพิตกาลามาเสีธาจติโจตินามาจะอาสวะนิมานรติโนอาคุ อถาคูประนิมิตาสติเติทศธาขยาสเปนานัตตวนิโนอิติมันตุสิติมันตนาวันตยสสิโนมอตัมนาภิกกรมุงภิกขุนังเสวนิจิงวะนะสัตถิเตเทวะนิกายาสเปนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอคันชุงยิจันเชสติสาสหะปวุตธะชาติมัคีรังโอคตินะ มะนาสวังทักเโมัคาตรงนาคังตังวะอสิตาติตังพรพรหมาพระมติจะปุตาอิติมโตสหะสันนางกุมารติโสจะกโสปะคะสมิติงมนังสหัสสกรัมมะโลกานังมหาพรหมาภิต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 ิอุปนาอุปปันโนชุติมันโตภิสมากายโยจัสสิโสทัสเส คาเซตาอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสั้นจัมมัชตัวอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตตินเทเทเวจัตสภมกเกมาละเสนาภิกามิปัสกันหัสสะมันทิยังเอตะคันหัสทะพันธัถะ อาินณปันทะมัตุโวสัมนตาปาริวาเรต้ามาโวมุนจิตตโกจินังอิติตถามหาเสนนุปนหาเสนนังอะเปสีปานินาตระมาหัดจะสรังกัดตวานะเพระวังยัตถาปวิสโกมิโกตะ นาจันโตสุวิชโกบตถาโสปัจจุทาวัตติสังคุโตอัสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญาญาอวักกิตวะนาจักมาตตวมันตจิสัทธาสาวกีสาสนีรเกมารสินาภิกันตาเตวิชานาติเกวบเตจจะอาตพมกรุงตุตวพุทธาสาสนังอิตราเหิปปามุง นิสังโรมปีอินชโยงสเพวิชิตะสังขามาภะยาติตายะสัจสิโนโมทันตุสหภูเตีสาวกตชนเนสุนาติ